สิ่งที่คุณหวังไว้มันจะสมหวังหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะลองมาถามพี่ไพ่ดู โดยหนิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมดสามใบด้วยกันค่ะ ใบแรกคุณได้สี่ไม้เท้า Knight of Cups กลับหัว และ The Chariot ค่ะ หนิงว่าไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ใบแรกเป็นสี่ไม้เท้าอะค่ะ ความมั่นคง ความสำเร็จที่คุณกำลังมุ่งไปอะมันมีอยู่จริงนะ แล้วมันก็ใกล้คุณมากๆแล้วอะค่ะ แต่มันมีอุปสรรคนิดนึงก็คือ อัศวินกลับหัวเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกลังเลและไม่มั่นใจในตัวเองบ้างในบางครั้งนะคะ ไพ่ใบใบสุดท้าย The Chariot เลยบอกว่าขอให้คุณขับเคลื่อนตัวเองด้วยความชัดเจนและอย่าลังเลค่ะ คุณจะพุ่งเข้าไปคว้าในสิ่งที่คุณหวังไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณอยู่ใกล้ความสมหวังมากๆแล้ว แค่เชื่อในตัวเองแล้วก็กล้าเดินหน้าต่อไปนะคะ